องค์หญิงฟารุก
นี่เหรอจ้าสักกริน
หอมหน่อย
ไม่ได้
จะได้ไหม อย่ามัวคิดเงียบอายไปเลยน้องเอ๋ย ขอหอมหน่อย
อย่าเข้ามา
หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย พี่ขอหอมเพียงค่อยๆรับรองว่ารอยไม่มี
หอม หน่อย จะได้ ไหม
ฮะ
พูดเลี้ยงรายผู้ชายอะไร ไงเป็นอย่างนี้
หอม นิดเดียว
นิดเดียวเหรอ
อย่าเหนียวให้มากนักสิ
ใคร เล่าเขาจะให้พี่
ใครอ่ะ
หอมฟรี มีเมียรับรองหรือว่า คงเคยขอหอมเรื่อยไป
ไม่จริง
ไม่เคยมี ผู้ชายจะคิดมาขอ ลองหอ
แม้หากไม่มี
ม ทำไมเหรอ
พี่ขอสมัครจับจองเปิดอก บอกหน่อยเถิดน้อง
มีเจ้าของหรือ ยัง หอม หน่อย มีเกรงใจสา
โปรดอุทิศแก้มขาวให้พี่ได้หอม
ว
สักครั้ง
ถึงจะเป็นตาย
ไม่ยอมแน่นายจากนาง
พี่หอมแม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยังไม่ลืมหอมเลย
ปากหวานจริงๆเลยนะสักกริน
สักกริน สักกรินจะไปหอมใครได้ชีวิตนี้สักกรินมีหญิงเดียวในดวงใจ นั่นคือองค์หญิงฟ้ารุ่งคนเดียวเท่านั้น
ผู้ชายปากหวาน ชีกอแบบนี้น่ะหญิงจะไว้ใจได้มากแค่ไหนกันเชียว
สักกรินไม่เคยทีกอ
ไม่เคยไปขอหอมใครที่ไหนแน่นะ
มีคนเดียวนั่นคือแม่
เหรอ
ผู้หญิงคนแรกในชีวิต
และคนต่อไปล่ะ
ก็นับไม่ถ้วน <laughs> ล้อเล่น
หรือว่า
ว่าไงจ๊ะ
คงเคยขอหอมเรื่อยไป
ไม่เคย
ไม่เค ยมีผู้ชายจะคิดมาขอ ลองหอม
แม้หากไม่มี บิ๊กขอสมัครจับจองเปิดอกบอกหน่อยเถิดน้อง
มีเจ้าของหรือยัง หอม หน่อย หน่อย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  พอแล้ว
พบกับน้องเบลน้องชอ
ไม่เกรงใจ สาว
โปรดอุทิศแก้มขาว ให้ผัวได้หอม
บ้า
สักครั้ง
เอาใจเมียจังทำอะไรผิดไปเนี่ยมึงเนี่ย
ถึงจะเป็นตาย
ไม่ยอมแน่นาย จากนะ
พี่หอมแม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยัง ไม่ลืม อ้วนเลย
หอมสิ
โอ้ยนี่แหละน่ารักจำมั่ม
เขาไม่ได้อ้วนนะคะแค่อวบๆไง
พี่ชอบคนอวบ
ฮะ
พี่ชอบคนอวบ
เหรอ จริงนะ
จริงจ้ะ
เราต้องรักเขาคนเดียวนะ
มีอะไรบอกเดี๋ยวป๋าจัดให้ต้องการอะไร
จริงเหรอ
ถ้าป๋าให้ได้ป๋าให้หมดเลย
นี่อย่าบอกนะว่าป๋าสายเปย์เนี่ย
ก็พอได้อยู่
ป๋า
ว่าไงจ๊ะ
คืนนี้ทำไมหล่อจัง
ปากหวาน
ป๋า ค่ะ รู้ยังไม่เคยมีคู่ หน้าแบบนี้คงใจดี น่าดูดูอยากจะดูป๋ามีคู่นี่ป๋า
หนูหนูจ้าป่านี่ยังโสดจริงๆหนูหนูจ้า หนูช่วยเปิดซิงใจหน่อยถ้าหนูใจดีอย่าให้ป่านี้ยืนคอย รับรักป่าด้วยอย่าให้ป่าคอยหนูจ้า เฮ้ เชื่อ ฮิเชื่อ เจ้าอะไร
หนูจะดูแลอย่างดีตามใจป่านี้
ป่าชอบชอบเดี๋ยวพาไปเที่ยวทุกวันเดี๋ยวมอเซ็นทรัล
ถ้าหนูชอบชอบอย่าป่าจะเจ็บป่วยแค่หนูดูแลได้
อันนี้ก็ชอบงั้นป๋าขอมีกิ๊กมั่งสักครั้งสองครั้ง
ไม่ชอบไม่ชอบป่าอยากได้หนูเป็นเมียละป่าต้องไปเคลียร์พวกนอกระบอบ
ชัดเจน ป๋าอยากได้หนูเป็นคู่
จ้ะ
ป๋าอยากได้หนูเป็นคู่เดี๋ยวจะเลิกเจ้าชู้
หนูชอบชอบ
หนูหนูจ้าเชื่อใจป๋าได้หนูจ้า
ป้า
พี่
ค่ะที่ผ่านมาหนูแค่ทดสอบ
อยากได้อะไรเดี๋ยวหามาให้ที่ชอบ
หนูร คำตอบอยากได้ของชอบจากป๋า
ป๋าสายเปย์จังไฟแนนซ์มันรออยู่หน้าบ้านแล้วป๋า
ป๋าจะไปสอยดาวคืนนี้ป๋าชอบ
อีกแล้วเหรอ
หนูจะดูแลอย่างดีตามใจป๋านี้
ป๋าชอบชอบ เดี๋ยวพาสอยดาวทุกวันเลยไปด้วยกัน
หนูชอบชอบ
ชอบไหม
ขอเช็คโทรศัพท์ได้ไหมอะนะขอหนูเช็คไลน์
อันนี้ไม่ชอบ งั้นป๋าขอเมียเมียมั่งได้ไหมได้ไหม
ไม่ชอบไม่ชอบ
ได้ไหม
ป๋าอยากได้หนูเป็นเมียป๋าต้องไปเคลียร์พบนอกระบบ
เออไปได้
ป๋าอยากได้หนูเป็นคู่
เก่งมาก
ป๋าอยากได้หนูเป็นคู่ เดี๋ยวเลิกเจ้าชู้
อันนี้ชอบชอบ
หนูหนูจ้าเชื่อใจป๋าได้หนูจ้า
ป๋าป๋าค่ะ
จ๋า
ที่ผ่านมาหนูแค่ทดสอบ
อยากได้อะไรเดี๋ยวหามาให้ที่ชอบ
ได้ฟังคำตอบอยู่นี้ต้องขอ
ไม่เป็นไร
หรือเปล่า
ป๋าให้ได้ แต่ว่าส่งเองนะ
พอแล้วนี่
โอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย พอ